สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาอธิบายและนำเสนอเนื้อหา ในบทของการวิเคราะห์งบการเงิน Financial Statement Analysis การวิเคราะห์งบการเงิน Financial Statement Analysis วัตถุประสงค์ในการวิเคราะห์งบการเงินคือ การประเมินมูลค่าของกิจการ ซึ่งนักวิเคราะห์จำเป็นต้องทราบจุดอ่อนและจุดแข็งของกิจการก่อน โดยการวิเคราะห์สถานะทางการเงินของกิจการในปัจจุบัน ซึ่งการคำนวณหาอัตราส่วนทางการเงิน หรือการเปรียบเทียบข้อมูลในงบการเงินสามารถกระทำได้ง่ายและรวดเร็วด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป ดังนั้นสิ่งที่ท้าทายสำหรับนักวิเคราะห์ก็คือการแปลผลที่ได้จากการวิเคราะห์ ซึ่งนักวิเคราะห์จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะทางเศรษฐกิจและสภาพปัจจุบันของธุรกิจ การวิเคราะห์งบการเงินที่มีประสิทธิภาพจึงมี 4 ขั้นตอนก็คือ 1. การวิเคราะห์อุตสาหกรรม 2. การวิเคราะห์กิจการ 3. การประเมินคุณภาพของรายงานทางการเงิน และ 4. การวิเคราะห์สถานะทางการเงิน ในขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์อุตสาหกรรม การวิเคราะห์อุตสาหกรรมมีบทบาทสำคัญในการกำหนดรูปแบบความสัมพันธ์ของรายการในงบการเงิน ซึ่งเป็นงบการเงินที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน โดยแสดงรายการต่างๆ ในงบแสดงฐานะทางการเงิน และงบกำไรขาดทุน คิดเป็นร้อยละของรายจ่ายจากการขาย นักวิเคราะห์จะเห็นได้ว่าลักษณะของอุตสาหกรรมมีผลต่อความสัมพันธ์ของรายการในงบการเงิน ขั้นตอนที่ 2 การวิเคราะห์กิจการ การวิเคราะห์กิจการก็คือเพื่อระบุถึงกลยุทธ์ที่กิจการใช้เพื่อให้กิจการมีความได้เปรียบในการแข่งขัน กิจการต่างๆ พยายามกำหนดกลยุทธ์ที่ทำให้กิจการมีความแตกต่างไปจากคู่แข่ง ซึ่งจะใช้หลักการเกี่ยวข้องสินค้า หรือบริการมากำหนดกลยุทธ์ของกิจการ ขั้นตอนที่ 3 การประเมินคุณภาพของรายงานทางการเงิน นักวิเคราะห์จะต้องประเมินว่า งบกำไรขาดทุนแสดงผลการดำเนินงานที่แท้จริงของกิจการหรือไม่ ในการตัดสินใจของผู้ลงทุนมักจะใช้ตัวเลขกำไรในการประเมินมูลค่าของกิจการ ดังนั้นนักวิเคราะห์จำเป็นต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ที่ตัวเลขกำไรนั้นอาจไม่ใช่ตัวเลขที่วัดค่าความสามารถในการทำกำไรที่แท้จริงของกิจการได้ และในขั้นตอนที่ 4 การวิเคราะห์สถานะทางการเงิน จากรายงานทางการเงินที่นักบัญชีจัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลแก่ผู้ใช้งบการเงินทั้งภายในกิจการและภายนอกกิจการ ผู้ใช้งบการเงินสามารถนำข้อมูลจากงบการเงิน มาวิเคราะห์สถานะทางการเงินของกิจการได้ เพื่อจะได้ทราบถึงจุดอ่อนและจุดแข็งของเงิน ทางการเงินของกิจการ สำหรับวิธีการที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์สถานะทางการเงินของกิจการที่ใช้กันทั่วไปจะมี 2 วิธีก็คือ 1. การเปรียบเทียบข้อมูลในงบการเงิน และ 2. การใช้อัตราส่วนทางการเงิน การวิเคราะห์สถานะทางการเงินจากการเปรียบเทียบข้อมูลในงบการเงิน 1. สภาพคล่อง 2. ภาระหนี้สิน 3. ประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และ 4. ความสามารถในการทำกำไร ส่วนการเปรียบเทียบตัวเลขของข้อมูลในงบการเงินแบบแนวตั้ง จะประกอบไปด้วย 1. งบกำไรขาดทุน 2. งบดุล และ 3. งบกระแสเงินสด การวิเคราะห์เปรียบเทียบ มีดังนี้ 1. การเปรียบเทียบในกิจการ 2. การเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม และ 3. การเปรียบเทียบระหว่างกิจการ การวิเคราะห์อัตราส่วน 1. การวิเคราะห์อัตราส่วนเงินลงทุนหมุนเวียน อัตราส่วนนี้จะใช้กันอย่างแพร่หลายในการวัดความสามารถของกิจการที่ชำระหนี้สินหมุนเวียน ซึ่งการคำนวณอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนแสดงได้ดังนี้ ก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน 2. อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็ว จากอัตราส่วนเงินลงทุนหมุนเวียน ซึ่งประเมินประสิทธิภาพของกิจการในการจ่ายชำระคืนหนี้สินหมุนเวียน เป็นการวัดสภาพคล่องโดยรวมของกิจการ ซึ่งรวมสินทรัพย์หมุนเวียนทุกประเภทในการนำมาคำนวณ ซึ่งอัตราส่วนเงินลงทุนหมุนเวียนในบางสถานการณ์ สินทรัพย์หมุนเวียนบางตัวที่ใช้ในการคำนวณหาอัตราส่วนเงินลงทุนหมุนเวียน ไม่ใช่สินทรัพย์ที่จะเปลี่ยนแปลงเงินสดได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งสูตรในการคำนวณของอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วได้แก่ เงินสดและเงินฝากธนาคาร บวกเงินลงทุนระยะสั้น บวกลูกหนี้ทางการค้าและตั๋วเงินรับ หารหนี้สินหมุนเวียน 3. อัตราส่วนเงินสด โดยอัตราส่วนเงินสดนี้จะคำนวณสินทรัพย์หมุนเวียนโดยใช้เฉพาะเงินสดและรายการที่เทียบเท่าเงินสด คือรายการหลักทรัพย์ในความต้องการของตลาด โดยมีสูตรการคำนวณดังนี้ก็คือ อัตราส่วนเงินสดเท่ากับเงินสดบวกเงินลงทุนระยะสั้นหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน 4. ระยะเวลาความสามารถในการเก็บหนี้ถัวเฉลี่ย มีสูตรในการคำนวณดังนี้ก็คือ ระยะเวลาความสามารถในการเก็บหนี้ถัวเฉลี่ยเท่ากับลูกหนี้การค้าถัวเฉลี่ย หารด้วยยอดขาย หารด้วย 365 วัน ในการคำนวณถัวเฉลี่ยจะใช้ต้นงวดบวกปลายงวดแล้วหาร 2 5. อัตราหมุนเวียนของลูกหนี้ อัตราส่วนนี้วัดจำนวนครั้งของลูกหนี้ที่เก็บเงินได้ในงวดบัญชี อัตราการหมุนของลูกหนี้คำนวณได้โดยการใช้ยอดขายสินเชื่อสุทธิหารด้วยยอดคงเหลือถัวเฉลี่ยของบัญชีลูกหนี้สุทธิ ซึ่งยอดลูกหนี้ถัวเฉลี่ยสามารถทำได้โดยการเฉลี่ยยอดลูกหนี้ต้นปีและยอดลูกหนี้ปลายปี สูตรในการคำนวณอัตราหมุนเวียนของลูกหนี้ก็คืออัตราหมุนเวียนของลูกหนี้เท่ากับยอดขายสุทธิหารด้วยลูกหนี้สุทธิถัวเฉลี่ย 6. ระยะเวลาในการขายสินค้าแต่ละรอบ วัดสภาพ ซึ่งระยะเวลาในการขายสินค้าแต่ละรอบจะวัดสภาพคล่องของกิจการอีกด้านหนึ่ง สามารถวัดได้โดยการคำนวณระยะเวลาในการขายสินค้าแต่ละรอบ เนื่องจากสินค้าคงเหลือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนที่สำคัญอีกรายการหนึ่งของกิจการ ซึ่งสูตรของระยะเวลาในการขายสินค้าแต่ละรอบคือ ระยะเวลาในการขายสินค้าแต่ละรอบเท่ากับสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ยหารด้วยต้นทุนขาย หารด้วย 365 วัน 7. อัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือ อัตราส่วนนี้วัดจำนวนครั้งของสินค้าที่ขายได้ในระหว่างปี อัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือสามารถคำนวณได้โดยใช้ต้นทุนสินค้าขายหารด้วยสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ย โดยสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ยจะคำนวณการเฉลี่ยยอดสินค้าคงเหลือต้นปีและยอดสินค้าคงเหลือปลายปี สูตรในการคำนวณอัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือคือ อัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือเท่ากับต้นทุนสินค้าขายหารด้วยสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ย ซึ่งการวิเคราะห์งบการเงิน จะสามารถสรุปได้ดังนี้ก็คือการวิเคราะห์งบการเงินจะช่วยให้ทราบสถานะของกิจการทั้งในอดีตและปัจจุบัน และการประมาณการในอนาคต เช่น สภาพคล่องของกิจการ ความสามารถในการชำระหนี้ของกิจการ และความสามารถในการทำกำไรของกิจการ เป็นต้น